สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love ค่ะ เช่นเดิมนะคะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณทุกการติดตาม การกดไลค์ กดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดแชร์ Super Thanks การสมัครสมาชิก แล้วก็การ renew สมาชิกในทุกๆเดือนนะคะ ท่านใดอยากที่จะ support ทางช่องก็คลิกลิงก์ คลิกปุ่มด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ ในวันนี้ตอนนี้ในทุกๆวันยามเช้าก็ต้องมาเช็คพลังงานให้กับทุกๆคนก่อนนะคะ วันนี้วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมนะคะ เป็นวันออกพรรษาใช่ไหมคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขเจริญรุ่งเรืองนะคะ แล้วก็มั่งคั่งในทุกๆเรื่องเลยเช่นกัน ไม่อยากจะบอกเลยว่า รู้สึกว่าสิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับทุกคนแน่นอน แล้วก็ข่าวดีที่กำลังจะเข้ามา อดใจรออีกนิดนึงนะคะ สิ่งที่คุณกำลังรอคอยกำลังได้ไขว่คว้าแล้วจริงๆ ไม่รอช้าในวันนี้เรามาดูกันเลยกันเลยดีกว่าค่ะว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคนนะคะ พลังงานของทุกๆคนในวันนี้ไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณ อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคน ขอสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นให้กับทุกๆคนค่ะ อะไรกำลังจะเกิดขึ้น King of Cups อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ เห็น The Sun นะคะ The Sun จะออกมานะ ถ้า The Sun จะออกมา ขอให้ The Sun ออกมาอีก อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ Four of Wands สวยงามมากๆเลย บอกแล้วว่าข่าวดีกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ เชื่อใน intuition ของคุณค่ะ ในช่วงนี้ ในช่วงเร็วๆนี้ มันอาจจะมีเรื่องราวหรือว่าความรู้สึกของคุณบางสิ่งบางอย่างที่รู้สึกฝัน รู้สึกคิดถึงใคร รู้สึกบางสิ่งบางอย่าง สิ่งดีๆ ความสุข ความสนุกสนานที่กำลังจะเกิดขึ้น หรือใครบางคนที่ส่งความรักความคิดถึงมาให้กับคุณในคลิปนี้ หรือคุณอาจจะรู้สึกฝัน รู้สึกได้สัมผัสกับอะไรบางสิ่งบางอย่าง หรือว่าเซนส์บางสิ่งบางอย่าง มันกำลังทำให้คุณรู้สึกว่ามีความสุขและอบอวลนะคะ กำลังที่จะได้ประสบความสำเร็จค่ะ ในตำแหน่งหน้าที่การงานแล้วก็การเติบโต แล้วก็เป็นเกณฑ์จังหวะที่ดีมากๆที่คุณจะได้เริ่มต้นในสิ่งใหม่ๆ บางท่านอาจจะอยากที่จะลองทำอะไรใหม่ๆกับตัวเอง อยากที่จะเริ่มต้นทำสิ่งที่ตัวเองรัก เริ่มต้นทำสิ่งที่ตัวเองสนใจ เริ่มต้นที่จะออกหาสิ่งตื่นเต้นให้กับตัวเอง เพื่อที่จะให้ตัวเองได้กระชุ่มกระชวยแล้วก็มีความสุขนั่นเอง สิ่งสำคัญคืออาจจะได้มีเกณฑ์การเดินทางหรือว่าพบปะนะกับใครบางคนหรือว่ากับเพื่อนฝูงนะคะในช่วงเร็วๆนี้ หรือว่าคุณกำลังที่จะได้ออกไปสู่สิ่งใหม่ๆค่ะกำลังที่จะได้เฉลิมฉลองเรื่องราวความสุข หรือว่าเฉลิมฉลองเกี่ยวกับวันเกิดนะคะ หรือว่าช่วงเทศกาลนั่นเองที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ คือกำลังจะมีข่าวดีในความรักแล้วก็ในเรื่องของการงานนะคะที่ที่จะเกิดขึ้น และก็การเงินก็ต้องตามมาเช่นกัน ถูกไหมคะ อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณอีกไพ่อยากจะบอกอะไรความสุขทั้งนั้นเลย Four of Pentacles แต่ก็ต้องชัดเจนตัวเองหน่อยนะ The Star บางอย่างกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณขอให้คุณมั่นใจ เข้มแข็งแล้วก็หนักแน่นไว้นะคะ สิ่งที่จะทำให้คุณได้รู้สึกมีความสุขในตอนนี้เวลานี้คือการเปลี่ยนแปลงการก้าวเข้าสู่สิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขกระชุ่มกระชวยนะคะ ในเรื่องของธรรมชาติ บางท่านอาจจะได้มีเกณฑ์การวางแผนการ plan อะไรบางอย่างในตัวเองอย่างจริงจัง แล้วก็จริงจังสักทีอาจจะลังเลมานานแล้ว หรือการที่คุณกำลัง manage บางสิ่งบางอย่างใหม่ๆกับตัวเอง การวางแผนอะไรใหม่ๆ plan อะไรบางสิ่งบางอย่างมันทำให้คุณได้เริ่มต้นนะคะ สิ่งใหม่ๆในชีวิตเริ่มต้นที่จะทำสิ่งที่อยากทำเริ่มต้นในการลงทุนอย่างที่จะลงทุน แต่ก็ต้องศึกษาหาความรู้ให้ดีๆนะคะ เหนียวไว้นะคะ เหนียวความรู้ เหนียวความเป็นส่วนตัว แล้วก็เหนียวตังของตัวเองไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าอนาคตมันจะมีอะไรเกิดขึ้นอีก เพราะฉะนั้นระมัดระวังวางแผนสำรองให้ดีๆนะคะ แต่มันจะเกิดการฟื้นฟูเกิดขึ้นอยู่แล้ว เกิดการเริ่มต้นใหม่ๆเกิดขึ้นอยู่แล้ว เกิดแสงสว่างช่องทางดีๆเกิดขึ้นในชีวิตของคุณจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาให้อยากที่จะลองอยากที่จะทำแล้วก็อยากที่จะสร้างความเจริญรุ่งเรืองที่กำลังจะเกิดขึ้น และตอนนี้ช่วงเวลานี้เป็นช่วงจังหวะเวลาดีๆมากๆเลย ที่เหมือนกับว่าบางท่านอาจจะยุ่งมากหลายๆอย่าง มีสิ่งใหม่ๆที่เข้ามาให้เราได้พัฒนาตัวเองอยู่เสมอ มีสิ่งใหม่ๆเข้ามาให้เป็นโอกาสที่เราจะได้ลองทำนะคะ อาจจะแบบว่าหลังเลิกงานก็วิ่ง Grab อะไรแบบนี้ก็ได้เช่นกัน ที่ทำให้เรารู้สึกว่าเสริมอะไรบางสิ่งบางอย่างเข้ามาในชีวิต ทำให้เราเฟื่องฟูมากขึ้นรุ่งเรืองมากขึ้น มีเงินเข้ามาในกระเป๋าเยอะมากขึ้น และเชื่อว่า intuition ของคนในช่วงนี้มีความสุขมากๆค่ะ อาจจะเป็นความสุขแห่งการเปลี่ยนแปลง มีเรื่องราวตื่นเต้นที่เข้ามา หรืออาจจะมีใครเข้ามานัดเดทนัดเจอคุณ หรือว่ากำลังรอที่จะเฉลิมฉลองนะคะ ความสุขความสัมพันธ์กับใครบางคนอยู่ก็ได้สำหรับหลายๆท่านเลยนะคะ Four of Cups อดทนหน่อยกับสิ่งที่รอคอยและมุ่งหวังค่ะ ความสำเร็จจะได้มาไม่ได้มาง่ายๆจริงๆ เชื่อว่ามีหลายๆท่านกำลังรู้สึกว่า เฮ้ย เมื่อไหร่จะได้สักทีนะ เมื่อไหร่ที่จะมีวันนั้นของฉันสักทีนะ ฉันประสบจะประสบความสำเร็จไหมนะ จะค้นหาตัวตนของตัวเองเจอไหมนะ ต้องเจอแน่นอน ต้องประสบความสำเร็จแน่นอนเลย เพราะว่าคุณชัดเจนในตัวเองอยู่แล้ว คุณรู้สึกว่าตัวเองมันจะต้องไปต่อให้ได้ ความอดทนของคุณมันคุ้มค่ามากๆ เพราะว่ามันภาคภูมิใจกับสิ่งที่จะได้เจอ และอย่าลืมที่จะฮีลใจตัวเองด้วยค่ะ ทั้งอารมณ์ความรู้สึกความคิดของตัวเองและก็จิตวิญญาณของคุณ เพราะว่าท่านต้องการที่จะหรือ higher self ในตัวตนของคุณต้องการที่จะให้คุณได้ก้าวเข้าสู่สิ่งใหม่ๆในชีวิตทำให้คุณรู้สึกกระปรี้กระเปร่ากระชุ่มกระชวย และต้องการให้คุณเข้าสู่ธรรมชาติความจริงมากที่สุด เพื่อที่จะได้เห็นความเป็นธรรมชาติบางสิ่งบางอย่างของบุคคลของสิ่งสิ่งนั้น หรือว่าการมีอยู่กับบางสิ่งบางอย่าง แล้วก็การจบไปกับบางสิ่งบางอย่างนะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้น อะไรจะเกิดขึ้นกับคุณอีกนะ Six of Swords มีอุปสรรคเกิดขึ้น มีการรอคอยเกิดขึ้น มีความคิดถึงเกิดขึ้น มีบางอย่างกำลังจะปรากฏเกิดขึ้นกับคุณ ให้คุณได้รับรู้ เชื่อไหมคะว่าในเร็วๆนี้ความจริงบางอย่างกำลังจะปรากฏเรื่องที่คุณอดทนรอคอยกำลังที่จะได้รับคำตอบ ความจริงผลลัพธ์แห่งการกระทำกำลังจะเกิดขึ้น อะไรที่รู้สึกว่ามันตึง มันหนักใจ มันมันรู้สึกอึดอัดเหลือเกินค่ะ ทำยังไงดีคะ หนูจะตัดสินใจยังไงได้ไหม หนูจะเป็นอะไรได้ไหม จงเชื่อมั่นในตัวคุณเอง สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ judgment นะคะ บทบริบทบางสิ่งบางอย่างในชีวิตที่คุณทำมาแล้วกำลังจะเกิดขึ้น คำตอบบางอย่าง การชัดเจนบางอย่าง การตัดสินใจบางอย่าง ผลลัพธ์ในอนาคต คุณจะรวย คุณไม่รวย คุณจะปลดหนี้ไม่ได้ เกิดจากการกระทำในตอนนี้เวลานี้ด้วย ในการที่จะวางแผนบอกแล้วค่ะ ต้องมีการวางแผน ต้องมีการคิดทบทวนและไตร่ตรองนะ ต้องหวงแหนเหนี่ยวทรัพย์สินของตัวเองให้มากๆ ไม่ว่าทรัพย์สินนั้นของคุณจะคืออะไร ความโสด ความสวย ความมีคุณค่าในตัวเอง หรือว่าสตุ้งสตังในกระเป๋าตัวเองเช่นกัน Six of Swords Judgment บอกได้เลยค่ะว่าสิ่งที่คุณรอคอย สิ่งที่คุณกำลังลงมือทำ การได้มาจากน้ำพักน้ำแรง การที่ทำมาแล้วผลลัพธ์กำลังจะเกิดขึ้นกับความสำเร็จ แต่ว่าถ้ากำลังเริ่ม ถ้ากำลังฟื้นฟู ลุยอย่างเต็มที่นะคะ เพราะว่าเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคน ยังไงทุกๆคนก็จะต้องประสบความสำเร็จอยู่แล้วค่ะ และความสำเร็จนั้นอยู่ที่ใจแล้วก็พลังใจของคุณ ในเมื่อตอนนี้คุณเชื่อมั่นเหลือเกินว่าจะมีข่าวดีความสุข ความรื่นเริงกำลังจะเกิดขึ้น แน่นอนความรื่นเริงเกิดขึ้น เราอาจจะมีงานปาร์ตี้ หรือว่าเราอาจจะมีความสุขกับการที่ได้รับงานได้รับสิ่งใหม่ๆเข้ามา และมันก็เป็นแรงผลักดัน จงใช้แรงผลักดัน แล้วก็ความสุขนั้นๆ จงเก็บมันไว้ ให้นานที่สุด เก็บมันไว้กับคุณตลอดไปเลย ถึงแม้ว่าในระหว่างทางมันจะเกิดเรื่องบางเรื่องที่เป็นอุปสรรคอะไรก็ตามค่ะ มันจะต้องไปกับเรานั่นแหละนะคะ ความทุกข์อุปสรรคมันก็ไปกับเรา เราเจอมันตลอดนั่นแหละ แต่เราก็ต้องสร้าง passion ให้กับตัวเอง สร้างความอดทน สร้างความสุขความเป็นธรรมชาติให้กับตัวเอง เพราะว่าความเป็นธรรมชาติแล้วก็ความสุขในตัวตนของคุณนั้นสำคัญมากๆจริงๆนะคะ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคน The Tower ช่วงนี้ก็ต้องระวังนะคะ มีเรื่องราวไม่คาดคิดเกิดขึ้นกับคุณ มีสิ่งที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นไม่ว่าอะไรมันกำลังจะเริ่มต้น มันก็มีบางสิ่งบางอย่างที่เราต้อง ตระหนัก ฉุกคิด ต้องยั้งคิด ยัง ยับยั้งชั่งใจ นับหนึ่งให้ถึงพัน ใจเย็นๆ ห้ามใจร้อน อะไรก็ตามแต่ มันก็ต้องมีบางสิ่งที่เราไม่คาดคิดคาดฝันเกิดขึ้นได้เสมอค่ะ และความจริงบางอย่างมันอาจจะปรากฏทำให้เรารู้สึกตะลึงไปเลยก็ได้นะคะ อาจจะมีเรื่องราวโกลาหลฉุกละหุกไม่ทันได้ตั้งตัวนะคะ หรือว่าฝนฟ้าอากาศแบบนี้ หรือว่าฝุ่นเฟิ่นแบบนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ บางอย่างเกิดขึ้น ทุกอย่างจบเพื่อเริ่มต้นใหม่ Knight of Cups บางสิ่งกำลังจะจู่โจมเข้ามาหาคุณ บางทีคุณอาจจะได้รับการติดต่อจากใครบางคน พบเจอกับใครบางคน ใครบางคนเข้ามาหาคุณอย่างไม่ทันได้ตั้งตัว หรือว่าเรื่องราวสารภาพ หรือว่าความรู้สึกความในใจ อย่าเชื่อใจ อย่าไว้ใจใครง่าย ถ้าใครเข้ามาพิชิตตัวคุณ หรือว่าคุณเดิน หรือว่าเดินทางหรือทำอะไรอยู่ ก็ต้องระมัดระวังฉุกคิดค่ะ บางสิ่งบางอย่างมันอาจจะ nice มันอาจจะดี แต่จริงๆแล้วความจริงแล้วมันอาจจะไม่ดีก็ได้ เพราะฉะนั้นการที่เรามีสัญชาตญาณบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นในใจของเราสำคัญมากๆ ให้เอะใจ ให้มองหลักการและก็ความเป็นจริงนะคะ อันนี้สำคัญจริงๆ บางสิ่งบางอย่างกำลังขับเคลื่อนเข้ามาหาคุณใกล้ทุกทีทุกทีกับความรักความสัมพันธ์ของใครบางคน นั่นหมายถึงว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะได้ออกเดทกับความรักครั้งใหม่นะคะ แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้พบเจอกับคนที่เขาดูดีมีเสน่ห์ friendly มากๆ ไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สไตล์ผู้หญิงก็ดูดีมีเสน่ห์ดูเซ็กซี่ หนุ่มผู้ชายก็ดูดี friendly ดูดีมีเสน่ห์มีความเซ็กซี่มีความ เร้าใจมีความถูกชะตาหรือว่าชอบหรือว่าชื่นชอบ nice โรแมนติกอะไรแบบนี้นะคะ เข้ามาในความสัมพันธ์แนะนำให้คุยไปก่อนเรียนรู้กันไปก่อนนะคะ และหลาย ๆ ท่านมาก ๆ ก็อาจจะมีใครเข้ามาจีบๆชอบๆคุยๆนะคะมามาหายๆไปๆนะคะ ก็ปล่อยไปก่อนนะคะใจเย็นๆค่ะ ห้ามรีบร้อนในความสัมพันธ์และ สวยงามมากๆกับสิ่งที่พูดไปเมื่อสักครู่ว่าสำหรับหลาย ๆ ท่านก็ก็จะได้พบเดทครั้งใหม่ พบเจอความรักครั้งใหม่ หรือใครบางคนเข้ามาหาคุณอย่างไม่ทันได้ตั้งตัวเซอร์ไพรส์พบเจอพบรัก กับรักแรกพบรักครั้งสุดท้าย หรือว่าความรักความผูกพันของ Soul Contract Soul Connection กำลังที่จะหวนใครบางคน เข้ามาในชีวิต เข้ามาอีกครั้ง ได้ commitment ได้แต่งงาน ได้วางแผนอนาคต คืออย่างที่รู้สึกว่าอาจจะมีใครเข้ามา หรืออาจจะเป็นใครสักคนหนึ่งกำลังเซอร์ไพรส์คุณเซอร์ไพรส์ การขยับสถานะความสัมพันธ์เซอร์ไพรส์ในสิ่งที่คุณไม่เคยได้คิดว่าจะจะได้รับเซอร์ไพรส์ได้รับการดูแลปฏิบัติ take care เป็นเป็นความฝันของความรักที่กลายเป็นจริงนะคะ เพราะฉะนั้นบางท่านหลาย ๆ ท่านถึงเวลาแล้วที่จะ commitment หรือว่าสารภาพรักขยับสถานะความสัมพันธ์ แต่บางท่านกำลังพบเจอความรักครั้งใหม่ที่เข้ามาอาจจะเข้ามาอย่างไม่ทันได้ตั้งตัว และมันเป็นเรื่องของ อความรู้สึกแรงดึงดูดและความสั่นสะเทือนในเรื่องของ ความรู้สึกและก็จิตวิญญาณมาก ๆ เลยนะคะ สวยงามมาก ๆ ใครบางคนรอคอยและคิดถึงคุณ มีคนที่อยู่ไกล รู้สึกฝันแล้วก็รอคอยคุณนะคะ Ten of Pentacles สวยงามมาก ๆ เลย คุณรู้ไหมว่า โอ้โห Ten of Cups Ten of Pentacles Ten of Cups แล้วก็ Nine of Pentacles Queen of Cups เกิดขึ้นไม่ใช่เรื่องธรรมดา แล้วก็ไม่ใช่เรื่องเล่นๆ นั่นหมายถึงว่าสิ่งที่คุณมุ่งหวังและก็รอคอยกำลังจะเกิดขึ้น และเร็วๆนี้หลายๆท่านกำลังที่จะได้จับเงินนะคะ จับเงินก้อนเงินก้อนใหญ่นะคะ กำลังที่จะได้ประสบความสำเร็จแบบร่ำรวยหรือว่าร่ำรวยในวิถีหรือว่านิยามความร่ำรวยของทุกๆคนนะคะ ในการลงทุนการเติบโตการเก็บเกี่ยวนะคะ ความอุดมสมบูรณ์ความสุขที่กำลังจะเกิดขึ้น คุณเดินมาไกลมากๆแล้ว และสิ่งสิ่งนั้นคุณรู้สึกรับรู้ได้ว่าคุณคู่ควรที่จะได้รับคุณค่าแห่งการรอคอยนะคะ ได้เงินได้ความรักได้ความอุดมสมบูรณ์สมบูรณ์แบบตำแหน่งหน้าที่การงานในการเติบโต แล้วก็เรียกได้ว่าอาจจะได้ได้ ไม่รู้จะใช้คำว่าปาฏิหาริย์หรือว่าความมหัศจรรย์ในชีวิต เพราะว่าคุณรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณ ตั้งแต่ใบแรกเกิดขึ้น King of Cups แล้วก็ Queen of Cups เกิดขึ้น ทุกอย่าง ทุกอย่างมันใกล้เข้ามาหาคุณในทุกทีทุกที มันดึงดูดเข้ามานะคะ มันรู้สึกด้วย intuition ของคุณเอง ตำแหน่งหน้าที่การงาน เงินก้อนใหญ่ทรัพย์สินอสังหา คุณรู้ว่าความรู้สึกของคุณนั้นแม่นและก็ชัดเจนมากๆนะคะ มันมีบางอย่างที่เป็น Two of Cups เกิดขึ้นด้วยพลังงานของ Soul Contract นั่นหมายถึงขอให้มั่นใจว่าเขากำลังมาหาคุณ ถึงแม้มันจะช้า มันจะไม่ได้ดั่งใจ มันจะไม่รวดเร็ว แต่ว่ามันคุ้มค่ากับการรอคอย เพราะว่าคุณกำลังเจอคนที่เขาเป็นอัศวินเหรียญผู้มั่นคงนะคะ มาพร้อมกับความสุขความอุดมสมบูรณ์ความมั่งคั่งร่ำรวย เข้ามาในความรักความสัมพันธ์ หรือตอนนี้แหละสิ่งที่คุณรอคอยคือการเงิน เงินก้อนใหญ่นะคะ บ้านรถการปลดหนี้ปลดสิน การได้ใช้ชีวิตแบบมีความสุขสุขสบายใจแล้วก็สุขสบายกาย เพราะว่าสิ่งที่คุณทำ สิ่งที่คุณรอ สิ่งที่คุณอดทน สิ่งที่คุณรู้ว่าอะไรที่มันมันจะเกิดขึ้นหรือว่าอะไรก็ตามแต่ คุณรู้ว่าสิ่งที่มีคุณค่าในชีวิตคือการต่อยอด และก็ความอดทนในการเก็บการสร้าง แล้วก็ความสุขสบายใจอย่างแท้จริง บ้านรถหรืออะไรก็ตามแต่ที่คุณอยากที่จะฝันหรือว่ารอคอย สิ่งสิ่งนั้นกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ และหลาย ๆ ท่านมันเกิดขึ้นแล้ว เรียกได้ว่ารอคอยที่จะเฉลิมฉลองกับตำแหน่งหน้าที่การงาน แล้วก็เงินก้อนใหญ่ เป็นเงินโบนัส หรือว่าทรัพย์สินอะไรบางสิ่งบางอย่าง หรือว่าหลาย ๆ ท่านได้รับมรดกตกทอด หรือกำลังได้จับความฝันบางอย่างที่มันเป็นความฝันที่ที่รู้สึกว่ามันเหมือนจะไม่เกิดขึ้นจริง แต่มันกลายเป็นจริงนะคะ แล้วก็เป็นอะไรที่สุขสบายใจสมบูรณ์แบบมาก ๆ เลยในชีวิตนะคะ หลั่งไหลเข้ามา มีเงินหลั่งไหลเข้ามา ไม่ขาดสายไม่ขาดมือ เรียกได้ว่าโอกาสใหม่ๆนะคะ ในช่องทางของการทำงานก็มีเช่นกัน เพราะว่าหลาย ๆ ท่านมีโอกาสที่จะได้ได้งานได้จ็อบหรือว่าได้พิเศษจากการ ความรับผิดชอบบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นในสายงาน ในสายงานมันอาจจะมีโปรโมชั่นใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆเข้ามา offer อะไรบางสิ่งบางอย่างให้คุณได้ต่อยอดในเรื่องของการงาน แล้วก็เกิดการแตกยอดนะคะ ไปสู่ความเจริญรุ่งเรือง นั่น นั่น นั่นหมายถึงว่างานที่ทำหรือว่าธุรกิจที่ทำ สิ่งที่ทำมันมีบางสิ่งบางอย่างที่ต่อยอดไปได้ สร้างเม็ดเงินสร้างความอุดมสมบูรณ์ให้ยาวไป ยาวไปในในอนาคตเลยนะคะ แล้วก็เป็นสิ่งที่ทำให้มันเป็น มันเป็น หมายเลขสิบสิบอะค่ะ ความอุดมสมบูรณ์ความสุขในชีวิตเกิดขึ้นคู่รักคู่ชีวิตที่เจอคู่รักก็ขอให้เชื่อมั่นมั่นใจว่าคนคนนั้นต้องมี หัวใจที่ตรงกัน และคนคนนั้นจะต้องเป็นคนที่เป็นคู่ชีวิตกันจริงๆ ส่งเสริมกันและกันค่ะ แม้อยู่ไกลนะคะ แม้อยู่ไกลแม้เจออุปสรรคอะไรก็สามารถอดทนอดใจรอได้อดเปรี้ยวไว้กินหวานได้ เพราะว่าต่างคนต่างเป็นเป็นบุญบารมีเมื่อได้คอมมิตเมนต์หรือว่าอยู่กันแล้วก็ยิ่งสร้างฐานะให้เจริญรุ่งเรืองมากขึ้น เติบโตไปสู่ชีวิตที่ตามไลฟ์สไตล์ตามในสิ่งที่ฝันนะแต่ละคู่นั่นเอง นั่นหมายถึงว่าคุณอาจจะได้ เอ่อได้โยกย้ายที่อยู่ถิ่นฐานนะคะ ไปอยู่กับคู่รักหรือว่าได้สามีที่ร่ำรวยมั่งคั่งเข้ามาในความสัมพันธ์ หรือบางท่านได้คู่ที่เป็น energy ของความเท่าเทียมในความสัมพันธ์ นั่นหมายถึงเขาเป็นคู่ที่สร้างเนื้อสร้างตัวจนกระทั่งมั่งมีมั่งคั่งด้วยกัน เรียกได้ว่าความสุขความอุดมสมบูรณ์มากๆ บอกแล้วว่าบางสิ่งบางเหตุการณ์กำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณอย่างไม่น่าเชื่อ นี่คือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น นี่คือสิ่งที่จะเข้ามาหาคุณ นี่คือสิ่งที่คุณจะพบเจอและประสบความสำเร็จนะคะ สิ่งที่สำคัญใบแรกคือเชื่อใน intuition ของคุณ เพราะว่าความรักคุณกำลังเชื่อมโยงกับใครบางคน และหน้าที่การงานความสำเร็จ สิ่งที่คุณอดทน สิ่งที่คุณรู้สึกว่าอดเปรี้ยวไว้กินหวานนะใจเย็นๆนะความอดทนของคุณมันคุ้มค่ามากๆ เพราะคุณกำลังได้รับสิ่งนั้น ไม่ว่ากำลังจะเกิดอะไรขึ้นอยู่ในตอนนี้ มันมีเกณฑ์ที่คุณจะได้ตัดสินใจกับอะไรบางสิ่งบางอย่างก้าวเข้าสู่แสงสว่างในชีวิต แสงสว่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่ายิ่งยิ่งอยู่ในพื้นที่ที่มีแสงสว่างเท่าไหร่ ก็จะทำให้คุณมีความสุขสบายใจสบายกาย แล้วก็สุขภาพจิตสุขภาพใจจิตวิญญาณของคุณที่ มีความสุขมากๆ เติมเต็มจริงๆ แล้วมันเบาสบายมันไม่หนักนะคะ มันไม่อึดอัดมันไม่อะไรเลย แต่ว่ามันสามมันปลอดโปร่งมันโล่งมากๆ มันมีแต่ความมา abundance ในชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้น นั่นหมายถึงว่า ยิ่งยิ่งอยู่ในที่แสงสว่าง ยิ่งสร้าง ยิ่งมีพลังใจ ยิ่งมีกำลังใจ The Sun ออกมาแล้วค่ะ ที่กวินรู้สึกว่า The Sun จะออกมา The Sun ออกมาแล้วนะคะ ออกมายืนยันแล้วว่านี่คือความสุขครั้งใหญ่ การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ chapter ใหม่ของชีวิตเกิดขึ้นกับคุณแล้ว จากที่คุณรู้สึกว่าไม่รู้ว่าจะหาทางมีเงินได้ยังไง ถ้าคุณกำลังสร้างอยู่นะคะ สร้างหนทางหลายๆหนทางก็จะมีเงินหลายกระเป๋าแล้วก็หลายช่องทางมากขึ้น ความสำเร็จกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ และตอนนี้ energy บางสิ่งบางอย่างในใจของคุณกำลังเชื่อมโยงความรักของใครบางคนที่เข้ามาเสริมทัพทำให้คุณมีชีวิตมั่งคั่งร่ำรวย บางท่านกำลังมีใครเข้ามาเปย์คุณนะ เรียกได้ว่าเจอคนที่เข้ามา support ดูแลคุณได้ทั้งชีวิตเลยในความรักนะคะ ก็คือมีสายเปย์เข้ามานะคะ อยากได้อะไรก็ได้ ไม่ต้องเรียกร้องเขาก็สามารถที่จะดูแล support คุณได้เลยทั้งชีวิตเลยทีเดียว เพราะว่าเขาเป็นพลังงานของ Divine Masculine นะคะ และคุณผู้ชายคุณก็จะได้เจอ Divine Feminine ที่สูงค่ามากๆ เงินกำลังหล่นทับคุณ Fair Woman ค่ะ คุณมีกัลยาณมิตรที่เป็นผู้หญิงนะคะ ที่ผมบลอนด์เกรย์เทาสีขาวหรือว่าชายหนุ่มหญิงสาวที่เป็นแบบนั้นนะคะ แล้วก็ Coins Money will be coming to you เงินกำลังไหลเข้ามาในกระเป๋าคุณ เงินกำลังมา เงินกำลังมา เงินก้อนกำลังมา และเงินกำลังอยู่ๆเงินก็หล่นทับมาหาคุณก้อนใหญ่เลยทีเดียว แต่เงินนั้นบอกได้เลยค่ะว่าเป็นเงินที่ได้มาจากการสร้างจริงๆ สร้างด้วยน้ำพักน้ำแรง การเก็บออม และก็การวางแผนในเรื่องของเม็ดเงินด้วย เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณสร้าง สิ่งที่คุณปลูก คุณจะได้อะไร อยู่ที่คุณลงมือแล้วก็ทำในวันนี้นั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคนค่ะ สวยงามมากๆจริงๆนะคะ ปังๆ มีความสุขประสบความสำเร็จรุ่งเรืองในทุกๆวันนะคะ อย่าลืมที่จะใส่ใจสุขภาพด้วยนะ อะไรบางสิ่งบางอย่างที่จะเรื่องของความใจร้อนนะคะ การตัดสินใจอะไรอย่างรวดเร็ว ก็ชะลอชะลอใจเย็นๆค่ะ ใจเย็นๆท่องไว้ แล้วก็ความจริงบางอย่างกำลังจะปรากฏ คุณอาจจะได้รับรู้ได้ยินอะไรบางสิ่งบางอย่างข่าวคราวคนเก่าหรือว่าข่าวคราวอะไรก็ตามแต่ ขอให้คุณเชื่อมั่นไว้ว่าคุณกำลังตัดสินใจในหนทางที่ดีกว่า และถ้าอะไรบางอย่างมันเกิดขึ้นแล้วอะค่ะ มันเกิดขึ้นเพื่อให้คุณได้ตัดสินใจ และก็เริ่มต้นใหม่นะคะ ในหนทางชีวิตที่คุณอยากที่จะไปให้ถึงที่ประสบความสำเร็จ เชื่อว่าทุกคนเข้าใจนะคะ ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในทุกๆด้านเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ดูแลสุขภาพจิตสุขภาพใจสุขภาพกายด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า วันนี้สวยงามมากๆค่ะ perfect มากๆจริงๆ การกำเนิดเกิดใหม่ของคุณเกิดขึ้นแล้ว ใครมีความฝันอะไรไว้จงลงมือทำเร่งมือทำในวันนี้ตอนนี้แล้วจะเกิดผลสำเร็จเกิดขึ้นกับทุกๆคนค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่อีกครั้ง วันนี้สวัสดีค่ะ